คุณเคยแผ่เมตตาให้กับคนอื่น ให้กับสรรพสิ่ง ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเทวดาประจำตัว เคยแผ่เมตตาให้กับตนเองไหมครับ ลองแผ่เมตตาให้กับตนเองดูนะครับ ตัวเองจะได้มีความสุข เรามีความทุกข์อยู่ ก็จะรู้สึกมีความสุขเย็นกายเย็นใจขึ้นนะฮะ บทแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหัง นิททุกโข โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหัง อัพพาปัชโฌ โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหัง อะนีโฆ โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด